สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบนสุสุคนทุกหม่องทุกบอน พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะเมืองนอกเมืองนามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่าพี่น้องพี่น้อง มื้อนี้ก็พี่น้อง เพิ่นได้ปลาใหญ่มาพี่น้องเอ้ยปลาใหญ่คลองมา
ปลาเยอะบ่นี่
อืมปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดกินในเวียกเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาคลอง มามาแก้มพี่น้องมาแก้มสดๆพี่น้อง
บ่เต้ยนะเอาเอา เนื้อปลามาพ่นจะคอย
สดๆร้อนๆพี่น้อง ตอนนี้แก้มกันอยู่พี่น้องตอนนี้
เอาเอาเอาเรื่อง
อันนี้แก้ข้าวด้วยสันแนวแก้ข้าวด้วยสัน
อยู่ แต่มันกระยอกอยู่ดง
เนี่ยแก้ข้าวเขาด้วยสะ
ได้พี่บ่เต้ย
พูดแนวข้าว
หมอมาใส่แม่ห่วงนี่
สองโตได้พี่น้องไอ้ปลาสองโตได้นี่ปลาสองโตจะได้เต็มกระซ้ำพี่น้องไอ้
หาถามมาช่วยถอยไป ครับ
เอาห่วงเอา
อันนั้น หนังท้องมันนี่พี่น้องนั่นหนังท้องมัน แก้มหนังท้องพี่น้อง
นั่งถงปลา
หนังท้องปลาเป็นท้องมันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงผมไตเบาเรื่องคือกันเนาะ อืม มามาพี่น้องมาแก้มหนังท้องปลาปลาพรพี่น้อง
ยังสวย
แก้มหนังท้องปลาน้องพรพี่น้อง
สองสามคน
ตอนนี้กำลังแก้มกันอยู่ตอนนี้
เป็นผิดเป็นเป็นคลองแท้
สดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยหักเอาขึ้นมาแต่คลอง
แล้วแล้วนะ
สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขอบใจหลายเด้อที่ติดตามรับ
เอิ้นมานี้จ้ะ
เออเออมาหมุงเดียวก็โลกเข้ามานั่นน่ะ
ชมและให้กำลังใจตลอดมา
เออแล้วยางมือเฮือน
สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมไปยาม
ยังบ่มีแต่น้ำเลย
สีมือหามือพี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมไปยามตอบคอมเมนต์เพื่อน
ย่างเมื่อจอบแล้วไหนเรื่อง อย่างนี้แหละ
ไปทุกคนพี่น้อง
แล้วก็มาแล้ว
สบายดี เอามาเต้เขากล้องนะแม่
ซาเนี่ยแต่ชั่วพี่น้องเอ้ย
มา มา
มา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 แก้มมา
มาท่ามา
มาในร้อยในร้อยมาแก้มนางทองนะ
มันคมจะคืนเลย
มาพี่น้องมาขมอำลำพี่น้องเอ้ยบุคมเอาบีใส่ เอาบีใส่จนเขียวพี่น้องเอ้ย
ผมผมแซ่บเดียวกินดิบก็ได้
อื มพี่น้องเอ้ยโห
คมเด้อพี่น้อง
เอานะกินได้
มาเด้อพี่น้องเด้อก้อยนางปลาพี่น้องก้อยท้องปลา
อืม
ก้อยท้องน้องพรเขาว่ะ
ผมตายบ่เรื่อง
แซ่บๆผมตายบ่เรื่องพี่น้อง
สามหนึ่งแหละ
กระซ้ำเบิดกระซ้ำหนึ่งแหละ
ผมขาดกะลี
โอ้ยกูเป็นกิน
ไปอยู่
โอ้เจ้าคือหอกถักแท้น่ะพักกระโดนห่อพุ่นโอ้พุ่นจวบจวบจวบเลยพี่น้องไป โอ้ยเป็นไงเป็นไง
ไปไปไปพี่น้อง
หืมคักบ่
ครับครับครับ
ใครอยู่ติ
จักช่วงเลยนะ เมื่อกันน้ำ
มันมีพยาธิไพ่ในเราอ่ะ
ถาดไฟติ มาพี่น้องมาจำจุ
มาเด้อเนี่ยคักบ่ต้อง
แจวบีมคมนำกันพี่น้องพวก
อ่า
พยาธิไพ่มันจังเมา
โอ้ยพวก สุดยอดพี่น้องเลย
อืมเอาไปหน้าไพ่หักก็คือเก่า
นั่งเฒ่านั่งแก่เขาเจ้า
ต้มมดแดงบดแพ้ท้อง
แก้มนางทองพี่น้องมามา
เอาอันนี้นะก้อยมะม่วงนี่นะเอาอ่ะ
อืม
มะม่วงนี่สามหมากนี่กับป้าตู้
พอแห้งเลยเนาะมันลำบัดยังแหละ
ไปหายังมดแดงอยู่กับปลา
มองมาดู
ลองวางมองซอสเด้อโก้ย
หึ
ลองมองซอสคุณเพื่อนดังน่ะ
อีกคำหนึ่งก่อน
พูดมา
คักเป็นคักพี่น้อง
ผ้าอะไรก็ บวงมาโคบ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 ใจมันก็
โอ้ยพวก
คักโลด
ผักกระโดนห่อพี่น้องเอ้ยผักกระโดนบ้านเฮา
โอ้ยผักกระโดนกับผมอ่อน
ผักกระโดนกับผักกระโดนอ่อน
เออผักกระโดนอ่อน
อืม
ปลากับปลาอ่อน
มาได้พี่น้องเอ้ย
ปลากับปลาอ่อนพี่น้องเอ้ย
แซ่บเหมือนกัน
แซ่บได้กินผักกระโดนอ่อนเนี่ย
โอ้ย
ในกับป้าเนี่ย
ผักของบ้านนอกบ่มีโรคมีภัยว่ะ
มีโรคมีไฟ
อืม ปลอดสารพิษ
ผักธรรมชาติปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย
อืม
แม้แต่บ่งมันยังมัก
หวย
พักก็ได้
ปลามาแต่ใช้ปลานะมาแต่น้ำใช้
อืมปลามาตามของ
มาแต่คลองพี่น้องเอ้ยปลาคลอง
ง่ายคือกระโปรงใส่แล้วไงเอ้ย
เกิดบ่ใส่เลยหาเหยียบตั้งแต่หมู่บ่
ไอ้ยกเงินเห็นมันไปเสือเกิดไปดีนี่
อืมเอ้ย
มา บอกแล้วย่านนะไปไปซื้อให้มันนะพอถือตีนมันอีกนะซอยอีกได้ไปเปลี่ยนอีก
อ้าวบ่บ่เดี๋ยวแก้แล้วมันกระทรวงว่า
อืม อืมกินน้ำน้ำแน่แค้นได้บ่กินน้ำอะไรกะ
ว่าไปกินน้ำตะแค่ไหน
ช่วงว่าช่วงว่าได้เลย
ง่าย
อ่า
บ่กินน้ำบ่แค้นได้พี่น้องเอ้ย
เราสองขวดหน่อยเนาะ
อืม
เอามาเปิดเอา
เหลือแต่ปลาสดๆได้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้
แน่
ใต้
เออปลา
ผักเบิด
เอา
สด
พี่น้องเอ้ยพวกนี้มักผักคัก
อืม
ผักเบิดก่อนปลาพี่น้องเอ้ย
ปลาต้อง อ้าว
อืม
พวกนี้มันเสือกินกับ
เสือกินกับพวกนี้
อืม
มึงเลี้ยวบุญงาชายชัว
เกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ยโอ้ยแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย
ครับบ่
จะนั่งผู้เจ้าขีด
แซ่บเป็นแซ่บเสือกินครับ
อืม
ติดมีดขึ้นมา
เอาน้ำมากินนะกูเอาแต่น้ำมันอะไร
เด้น้ำเลยนะ
เด้น้ำนี่เลย
น้ำอ้อยหน้าอันเด้
เด้
ใส่
นี่แหละในมือเขานี่
ยาหน้าไม่กินแบบปบ
น้ำบ้านเฮามันน้ำต้มแล้วมันดีได้เลย
สำหรับคลิปเขาก็คือสิจบสำนี้เนาะพี่เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมหลายเด้อ
โอ้ยกินน้ำต้มแล้วปลอดสารพิษ อืม
ขอโทษหลายผู้ที่บ่กินดิบกับพี่น้องเอ้ยตั้งนี้เพิ่นมักดิบพี่น้องเอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าหมดดิบก็แซ่บเขาว่า
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
ช่วงนี้นะมีมีแต่ของดิบๆว่าสิโลด
ี